ท่านสาธุุธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาต่อเรื่องของวิทูระ,อะของวิทูรบัณฑิตตอนนี้ต้องขอย้อนไปอีกนิดหนึ่งว่าเมื่อปุณณะก,กยักษ์ได้รับฟังแล้วก็สั่งเรียกให้คนธรรมาสินทบขึ้นไปขับขี่ เป็นว่าตอนที่เขพบแล้วก็ได้ฟังคําพระเจ้าทานัญชัยโกรพยะว่าเวลานี้วิทุรบัณฑิตอยู่ที่เมืองของพระเจ้าโกรพยะถ้าต้องการยาดได้ดุสาวต้องไปเอาวิทุรบัณฑิตที่เมืองนั้นมาสำหรับปุณณกยะได้ฟังยักษ์ได้ฟังแล้วก็เรียกคนใช้ให้นำม้าสินทบมา แล้วขึ้นขับขี่ตรงไปยังสำนักของประเทศเวสวรรณทันทีเพื่อจะไปขออนุญาตท่นานเวสวรรณแต่ว่าเวลาขนาดนั้นาทเวสวรรณที่เป็นเจ้านายกำลังตัดสินคดีเรื่องการแย่งวิมานกันระหว่างเทวดาสององค์อุณรกยักษ์ได้ฟังรู้ว่าใครจะชนะ จึงได้ย่องเข้าไปยืนข้างๆคนที่เจ็จะจะ,จะชนะพอท่านท้าวเวทวันตัดสินให้ฝ่ายนั้นชนะเข้าวิมานนั้นได้แล้วก็จงใช้คำวเวาจาว่าเจ้าจงไปปุณณก,กยักษ์ก็ถือว่าได้รับอนุญาตจึงได้รีบขึ้นหลังม้าแล้วก็เหาะไปทันที รางก็คิดไข้ครวนอยู่ในใจว่าจะใช้อุบายอย่างไรดีนะวิทูรบัณฑิตคนนี้เป็นเหมือนดุดจิดหนึ่งประหนึ่งว่าแก้วมณีของพระเจ้าโกรพยะและก็เป็นของคนทั้งจมพูทวีปแต่ว่าพระเจ้าโกรพยะเนี่ยโปรดปรานมากถ้าเราจะท้าพนันเล่นสกาก็จะดี แล้วถ้าเราชนะเราก็จะจับอวิทูรบัณฑิตไปก็คงจะได้เราต้องหาวิธีท้าพนันเดนสกากันก่อนตามธรรมดาพระเจ้าบรนดินย่อมมีความปรารถนาแก้วมัน,นีของพระเจ้าจากักรพรรดิเราจะไปเอาแก้วมันีนี้มาลอดคงจะสําเร็จเพร,นน <c oughs> เพราะว่าแก้วมันีนี้เพราะว่าแก้วมณีนี้อยู่ที่ระหวาง วิบูระวันพศใกล้กรุงราชครห์เมื่อคิดจะ่นั้นแล้วจึงได้ชักม้าบ่ายตรงหน้าไปที่วิบูระวันพศเที่ยวสาะ,ะแสวงหาแก้วมันีพอถึงระหว่างเขาก็เห็นแสงสว่างบาดในตาดุจสายฟ้านแลบก็รู้ได้ว่านั่นเป็นแสงของแก้วมันีของพระเจ้าจากักรพรรดิจึงตรงเข้าไปหยิบมา เจ้ายักษ์กลมพีที่เฝ้าอยู่บนยอดขัดขวางทันทีที่มีคนเฝ้าอยู่นะยักษ์เข้าเฝ้ายั <c oughs> กษ์ก็คือเทวดาดี่เขาเฝ้าไว้ก็เพราะว่าถ้าใครเป็นพระเจ้าจักรพรรดิขึ้นมาเขาจะต้องนําแก้วมณีนี้ไปให้เมื <c oughs> ่อยักษ์กลมพีก็ามาขัดขวางเหลือเห็นสายตาของปุณณกะยักษ์เข้าก็ตกใจ ว่าปุณกยักษ์นี่เป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็มีฤทธิ์มากเมื่อตกใจตัวรีบงานงกกลีบหนีเข้าไปแอบ,บอยู่ในซอกเขาเขานี่เขาเรียกว่าเขาจักรวาลสำหรับว่าปุณกยักษ์เมื่อได้ไดแก้วตามความปรารถนาแล้วก็รีบชักม้าตรงไปยังเมืองอินทรปัตนครในขณะนั้นพระราชาต่างๆจะร้อยเอ็ด ประเทศกำลังชุมนุมกันอยู่ท่านปุณณกยักษ์ยิงได้แปลงเพศเป็นมานกเข้าไปท้าเล่นสก,กาพนันกันไม่ว่าจะเป็นพระราองชายองใดก็ได้ทางนั้นไม่ว่าใครท้าเล่นได้หมดไร้เจ้าโกรพยะทอดพปะเนตรไม่เห็นมานพมาท้าเล่นการพนันยิงถามว่าท่านเป็นใครยิ่งกล้าหาญอย่างนี้ อันปุณนักยักษ์ก็ตอบว่าเขาไปข้าพระองค์เป็นมานพที่ต้องการจะเล่นสกากท้าเป็นการพนันเท่านั้นพระเจ้าค่ะจะเป็นใครในไม่สําคัญและต้องการจะเล่นการพนันในเรื่องของสกากใหเจ้าโกรพยะจะในถามว่าเจ้าํามีอะไรมาให้เราถ้าเราชนะ พุนักกายะก็ตอบว่าข้าพเจ้ามีแก้ววันีวิเศษอันเป็นของพระเจ้าจากักรพรรดิและก็มีม้าวิเศษซึ่งสามารถจะชนะไพรีได้ทั่วพิภพพระเจ้าค่ะพระเจ้ากกรัระญาติตอบว่าไหนไหนไหนเอามาดูกันก่อนสิสิ่งที่เจ้าบอกเนะี่ยเราเชื่อไม่ได้ถ้าเรายังไม่เห็นแก้ววันีของเจ้ามันอยู่ตรงไหน วนนั้นก็ยากจินตอบว่าแก้วมณีของเรามีอยู่มากมายม้าชาในที่มีกำลังเร็วดังลมกรธก็มีอยู่แล้วมีใช่ว่ามีไม่ใช่น้อยแก้วมณีของกบเจ้าดวงหนึ่งกับม้าตัวหนึ่งจะมีความหมายอะไรสำหรับเราเนี่ยแต่ว่าอย่างนั้นพระองค์ไม่น่าจะตรัสดดังนั้นเลย มาก็เข้าไปเจ้าตัวเดียวกับมามาพันตัวของพระองค์อุณน,นัก,กยักษ์หมายความว่าไอ้มาตัวเดียวของเขาเนี่ยมันจะมีความสามารถดีกว่ามาพันตัวของพระองค์อุณน,นก,กยักษ์ทูลอย่างมั่นใจขอพระองค์จงทอดพระเนตรดูตอนก่อนเถิดพเจ้าค่ะว่าแล้วก็ขับมาของตนะ าขับมาเขาตนให้ปีนขึ้นไปอยู่บนกำแพงวิ่งรอบพระนครความเร็วของม้าเนี่ยทำให้ปรากฏแก่สายตาเหมือนกับม้าพันตัวโอ้โหเอาคอจดกันเรียงรอบพระนครเมื่อปุนนักยักเร่งม้าให้เร็วขึ้นอีกก็มองเห็นเหมือนกับม้าและคนคงเห็นแต่ผ้านะไอนี่นี่มองไม่เห็นทั้งม้าทั้งคน คือก็มีลูกน้องขี่ขับเมื่อเร่งให้เร็วเข้าก็เลยมองไม่เห็นน้มาทั้งคนเพราะความเร็วคงเห็นแต่ผ้าสีแดงที่คาดพุงคุนกยักษ์ปรากฏเมือ่อผ้าผื้นเดียวอยู่รอบพรนครขันแล้วปุนญกยักษ์ก็หยุดลงจากหลังมาและกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นความเร็วมาแล้วหรือยัง พระราชาก็ตัดว่าเออมน์เราเห็นแล้วแต่ต่อไปขอจงทอดประเนตรดูอีกว่ามา้าของข้าพระองค์นี้จะมีความสามารถยอดเยี่ยมเพียงใดอุณกยักษ์กราบทูลแล้วก็ขับมาให้วิ่งข้ามสะใหญ่ในพระราชวิทยานความเร็วของมา้านั้นก็ปรากฏว่าปลายกีบมิทันจะเปียกน้ำในสะเลย จากนั้นก็ควบไปอีกไม่ก็เล่นม้าทิพม้าเทวดาเนี่ยพอกคุณนลยจากนั้นก็ให้ม้าวิ่งไปบนใบบัวตบมือแล้วก็เหยียดมือออกม้าวิ่งผ่านมาหยุดอยู่บนฝ่ามือกันแล้วก็กราบทูลว่าพระองค์ผู้เป็นจอมแห่งนรชนม้าอย่างนี้ควรจะจัดเป็นม้าแก้วได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ ราชาก็ตัดว่าเป็นมากแก้วได้ดีได้แน่นอนพอะน่ะมนพเขาแยได้กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชสำหรับมากแก้วเพียงพอแล้วเท่านี้ก่อนขอพระองค์จงทอดพระเนตรดูอนุภาพของแก้วมณีนี้บ้างเมื่อทูลแล้วก็แสดงอนุภาพของแก้วมณีให้ปรากฏเป็นรูปสตรีมั่งเป็นรูปบุรุษมั่งจำนวนมาก เป็นหมูเนื้อบ้างเป็นหมูนกบ้างเป็นพญานาคบ้างเป็นพญาครุดบ้างเป็นกองช้างบ้างเป็นกองรถบ้างเป็นกองม้าบ้างเป็นกองเดินเท้าบ้างเป็นกองช้างบ้างกรมราชองคการบ้างกรมม้าบ้างกรมรถบ้างกรมทคนเดินเท้าบ้างเป็นนครใหญ่มีกำแพงและเสาข้าสูงประกอบไปด้วยป้อมเชิงเทินน้าเกรงขาม มีถนนหุนทางสามแพร่งสี่แพร่งมีหมู่บ้านด้านตลาด <c oughs> พ่อค้าแม่ค้าประชาชนต่างวันนะมีการเล่นดนตรีมีการเล่นมรดสต่างๆมีมวยปล้ำมีรำนักเรมีนักกลับนักร้องมีบุรุษรูปงามกำลังล่อลวงหญิงมีหญิงรูปงามแต่ใจร้ายกำลังล่อลวงชาย มีสวนสัตว์ประกอบไปด้เชิงเขาเป็นที่อยู่ของราชสีเสือเสือโครง่งเสือนดาวแรดโคสุกรและมั่งอีกเก้งกวางละมัดชะมดแมวป่ากระต่ายกระแตมีแม่น้ำสวยงาม <c oughs> มีฝูงปลานานา,นาพันธ์มีหิมะวันตะบันพดซึ่งเกลื่อนกลนไปด้วยเหล่ากินนอน มีประสาทราชมนเทียนอรุ่งเรืองสุขใสมีเหล่าเทพกัญญาทรงโฉมมีลายแวบร้อนเหล่าเทพบุตรเป็นต้นนี่กาวมณีเป็น,นปอนุภาพของแก้วมณีนน <c oughs> หมายความมีแก้วมณีอย่างนี้แล้วก็จะนิรมิตเอาอะไรก็ได้ตามชอบใจแล้วก็ยานิรมิตอันได้มากไปกว่านี้ เมื่อปุณนกยักษ์แสดงพิธีหารแก้ววันีอันแสนมหาศจันอย่างนี้แล้วยังได้ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้จอมนาชนบุคคลใดชนะข้าวเจ้าด้วยสกาข้าวเจ้าจะยกแก้ววันีดวงนี้ให้เป็นค่าแห่การพนันถ้าพระองค์ชนะข้าวเจ้าก่อนข้าพเจ้าจะมีแก้ววันีนี้ถวายแต่แต่ว่าถ้าข้าพเจ้าชนะ ข้าพระองค์จะขอพระราชทานอะไรจะขอพระราชทานอะไรพระองค์จะต้องให้อืหมายความว่าถ้าเขาแพ้เขาจะให้มาด้วยเขาให้แก้วมณนีด้วยแต่ว่าเขาถ้าเขาชนะเขาต้องการอะไรที่พระองค์มีอยู่พระองค์จะต้องให้ ท่านั้งหลายรับฟังฟังอย่างนี้แล้วจะเห็นว่าแก้วมณีนี้มีอนุภาพมากก็หมายความว่าเป็นแก้วสารพัดนึกไม่ได้การสร้างเมืองสร้างวังทั้งถนนพ้นทาง,ทางก็ไม่ต้องสร้างดยคนใช้แก้วมณีเป็นอนุภาพปันดาลให้ปรากฏอนนี้ความจริงถ้าใครเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิ <c oughs> พระเจ้าจากักรพรรดิจะมีของดีหลายอย่างคือมีเกลดแก้วมีแก้วมณีมีประขันแก้ว มีช่างแก้วมากแก้วคุ้นครั้งแก้วคุ้นพนแก้วแล้วก็นางแก้วคำว่าแก้วนี่หมายว่าดีเป็นอันว่าเล่าเรื่องของท่านต่อไปมานั่งบรรยายเรื่องความเป็นพระเจ้ากักร,รพัดมันจะยุ่งเมื่อพระเจ้าโกรพยะจึงได้กลับกล่าวต่อไปว่าดูก่อนมนุกยกเว้นตัวเราเสียเสเวกะชัดและอากเอสี เมื่อไม่คือหนึ่งเราสองสวิกชัตคือความเป็นพระราชาสองพันญาคือ یک, อกีกอรรเมสีนอกจากนั้นถ้าเราแพ้เราจะยกให้เป็นข่าพนันของท่านบนุญนักยักษได้ฟังว่าถ้ากระนั้นก็ทรงชักมาอ่าถ้ากระนั่นก็อย่าทรงซักชักชาอยู่เลยพระเจ้าค่ะมาเล่นการพนันกันเถิด จากนั้นการขันแข่งขันเสกการะหว่างพระเจ้ากโกรพยะกับมนุษย์กับมนุษย์น้อยคือปุณักษ์ก็เริ่มขึ้นทมกลางพระราชาร้อยเอ็ดและก็มหาชนเป็นจำนวนมากพระราชาเป็นฝ่ายทอดเสกการกอ <c oughs> <c oughs> รองทรงหยิบลูกเสกกาขึ้นมาแล้วก็ทรงขับเพลงขับเพลงเสกการะล,ะลึกถึง อาอารักขาอาอรุอารักขาเทวดาแต่เทพิดาตนึงให้ช่วยมีชัยชนะแล้วก็โยนลูกสกาขึ้นบนอากาศด้วยอนุภาพกองปุลน,นกยักลูกเกาขึ้นไปตะปากสกาขึ้นแต้มแพ้แต่อรักขาเทวดาช่วยให้พร,ร,ระองค์รู้ทันให้พระองค์รู้ทันแล้วก็รีบ รีบรับอรุษกาไว้ได้จึงได้โยนเข้าไปใหม่อีกเป็นครั้งที่สองแต้มที่แพ้ก็พลิกขึ้นมาอีกแล้วก็ทรงรับเอาไว้ได้อีกปุณณะก็ยักแปลกใจจึงเพ่งมองดูว่านี่มาอะไรขันนอก็เห็นว่ามีอรุษอรักเทวดาอารักขาอารักเทวดากลัวตัวสันรีบหนีไปสุดเขาจักรวาล นี่แสดงว่าปุณนนกยักษ์เนี่ะเขาเป็นเทวดาที่มีนุภาพมากกว่าพอพระราชาทอดสการครั้งที่สามก็ตกลงมาโดยรับไว้ไม่ได้แต้มก็แพ้พลิกกลอกขึ้นมาทันทีให้แต้มแพ้พล่ท่านปุณนนกยักษ์ก็ร้องด้วยความดีใจว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว <c oughs> เสียงปุณนนกยักษ์ดังกล้องไปทั่วเทวี พระราชาทั้งร้อยเอ็ดและมหาชนต่างก็ร้องอึ่งกันหนึ่งด้วยความเสียใจที่พระเจ้าโกรพยะต้องเสียประไทยเป็นกำลังพุนนกยักษเป็นผู้ชนะเึงไดี้กล่าวตามกฎของการเล่นการสกาว่ากีฬาว่าท่านเป็นจอมแห่งนรชนเราทั้งสองพนันกันด้วยสกาเช่นนี้ก็ต้องมีข้างใดข้างหนึ่งแพ้และชนะเป็นธรรมดา บัดนี้ข้าพเจ้าเป็นผู้ชนะขอจงพระราชทานทรัพย์อมีค่านั่นแก่ข้าพเจ้าโดยเร็วเถิดพระเจ้าค่ะสำหรับพระเจ้าโกรพยจะจึงถามว่าดูก่อนมานกทรัพย์สินสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นช่างม้าโคกระบือแก้วแหวนเงินทองอันใดที่มีอยู่ในแผ่นดินนี้ของเรา ท่านยังขนเอาไปตามปรารถนาเถิดฝ่ายปุณณกยักษ์จึงได้กล่าวว่าทรัพย์สินสิ่งใดข้าพเจ้าไม่ต้องการเลยขอข้าพเจ้าขอพระเจชาทานมิทุระบัณฑิตแก่ข้าพเจ้าก็พอแล้วพระเจ้าค่ะตอนนี้ยุง่ง <c oughs> พระเจ้ากกรพยยะจึงได้ตอบว่าดูก่อนมานกมิทุระบัณฑิตนั้นเท่ากับตัวของเรา เราได้กล่าวเร้วว่านอกจากตัวเราสเสวกชัดและอาการนมเหสียกให้ท่านได้ทันนะทางนั้นสำหรับอิธุรบัณฑิตนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นตัวเราแต่ผู้เดียวยังเป็นที่พึ่งเป็นผู้นำทางเป็นเกาะแก่งที่เล่นลับและเป็นดวงประทีปปัญหาค่ามีได้ท่านยเปรียบอิทธุรบัณฑิตเป็นทรัพย์ภายนอกก็หาไม่ได้หาได้ใหม่ เขาเป็นทรัพภายในเท่ากับชีวิตของเราคือเป็นตัวของเราเองนั่นทีเดียวํำหรับท่านปุณณกยักษ์ไม่ใช่นักพูดจึงไม่สามารถจะโต้ตอบข้อขัดแย้งคำพูดของประราชาได้ในที่สุดริงกล่าวว่าถ้าเราจะโต้เถียงกันก็เสียเวลาเปล่าๆ ทางที่ดีต้องให้วิทุรบัณฑิตันแหละเป็นผู้ตัดสิน <c oughs> พระราชาเองชอบโดยนึกกล่าวว่าถูกแล้วพ่อมานนถูกแล้ว,ปลวเป็นอันว่าพระเจ้าโกรพยะตัดแล้วก็เข้าไปสู่โรงธรรมสภาให้หาวิธุรบัณฑิตมาทันทีให้ไปตามมา <c oughs> สำหรับท่านปุณณกยักษ์ถามิธวรบัณฑิตว่ากิติศัพ์ของท่านเนี่โด่งดังนักว่าท่านเป็นผู้ทรงธรรมไม่พูดเท็จแม้แต่เพื่อชีวิตวันนี้เราจะได้ทราบความเป็นจริงว่าคำเล่าลือนั่นจะเป็นความจริงเพียงใดนี่นักปรา์เป็นกัน, <c oughs> สนแสดงว่าปุณณกยักษ์นี่ก็เป็นนักปรา์ท่าน พิทูละบันดิตจีนเน่บอกว่าเอาเชิญท่านถามตามตามสบายเถิดท่านจะถามยังไงก็เชิญถามวุณน,นกกะยกยะจีเน่พูดว่าท่านเป็นทานของพระราชาหรือเสมอหรือว่าสูงกว่าพระราชาหรือว่าเป็นพระยุรญาของพระราชาอาแกถอนตาตอบตามนี้ดิแต่ถามแบบนี้ชักยุ่งฉลาดมาก <c oughs> ท่านวิทูรบัณฑิตจึนได้ตอบว่าดูก่อนมนกเราเป็นทายของพระราชาโดยกำเนิดทีเดียวแต่พระราชาจะมีอันเป็นอย่างไรก็ไปก็าตามเราจะต้องพูดจริงเสมอพระราชาจะพระราชาทานข้าพเจ้าเป็นข้าพนันแก่ท่านก็พึงพระราชาทานได้โดยธรรมสำหรับท่านปุณณะยักษ์ตบมือโหรา กล่าวด้วยความดีใจว่าวันนี้เราชนะสองครั้งวิทูรบัณฑิตได้ความแจมแจ่มแจ้งแก่เราแล้วแต่พระราชาไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรมเรายอมยกวิทูรบัณฑิตไม่ยอมยกวิทูรบัณฑิตให้แก่เราเดี๋ยวนะพระราชาได้สดับดังนั้นก็ทรงโทมนัสว่าวิทูรบัณฑิต นี่ไม่เห็นแก่เราผู้มีคุณอุปการะบ้างเลยกลับปเอ็แก่มานบซึ่งพุ่งจะมาพบกันกับเดียวเดียวนั่นเองแล้วก็ทรงพิโรธจิงได้แต่เกยปุลนักกายก์ยกว่าถ้าวิธุรบัณฑิตกล่าวเช่นนั้นท่านก็จงเอาไปเถิดแต่พอตัดแต่นั้นแล้วก็ทรงดำริได้ว่าถ้ามานบนี้เอาวิธุรบัณฑิตไปเสียแล้ว ก็ยากนักที่จะได้ฟังธรรมของเขาอีกถึงอย่างไรเราก็ควรจะให้พักรออยู่ในเมืองนี้ชั่วพราวก่อน <c oughs> <c oughs> พอจะได้ถามธรรมะบางอย่างหนูบ้างจึงได้ตัดว่าท่านวิโทรมนิตเราใครจะได้ฟังธรรมเขาทังอีกขอเชิญท่าน,สนแสดงธรรมแกเราก่อนเมื่อวิโทรมนิตพร้อมแล้วจึงได้ตัดาถามกราวาสธรรมเป็นใจความว่า ท่านมิธุระผู้เป็นเคราะห์อยู่ครองเรือนจะประพฤติอย่างไรจรึงจะปลดโปรงจรึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้สงเคราะห์ดีเว้นจากความเบียดเบียนและมีคำสัตว์เวลาจากโลกนี้ไปจะไม่เศร้าโศกฟังแล้วก็จำด้วยนะท่านมิธุระบัณฑิตก็ตอบว่าผู้ครองเรือน ไม่ควรครบหญิงสาธารณะเป็นพัญญาเออจำให้ดีนะข้อนี้นะว่าผู้ครองเรือนไม่คบหญิงไม่ควรค,รบ,หค,วรครบหญิงสาธารณะเป็นพัญญาและก็ไม่ควรบริโภคอาหารที่มีรสอร่อยแต่ผู้เดียวษาศีลประพฤติตามทมนองครองธรรมรักษาวงตระกูลให้วัฒนาทาวรน ไม่ประมาทในกิจการทุกอย่างมีเหตุผลเป็นยุติธรรมไม่แข็งกันด้างต่อผู้ใหญ่ไม่เย่อหยิงด้วยความทนงประกอบแต่กิจที่เป็นสุจริตธรรมพูดจาแต่ถ้อยคำที่น่าฟังก่อนให้เกิดไมตรีสงเคราะห์ญาติมิตรตามสมควรให้ความช่วยเหลือทั้งการงานทั้งทางการงานทางการเงิน เท่าที่จะช่วยได้ไม่ดูได้สามารถสมสมาคมกับผู้มีศีลเป็นผู้สูตรเม่อแล้วก็ปฏิบัติบำรุงสมณะสมณะพราหมณ์เป็นนิตรที่เป็นนั้นว่าถ้าเป็นคราว่าแต่คนปฏิบัติอย่างนี้และผู้ครองเรือนคนปฏิบัติดังนี้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปลอดปรง่งเป็นผู้มีการสงเคราะห์ดี ไม่มีการเบียดเบียนไม่มีคำสัตย์แล้วก็รไม่มีมีคำสัตว์และแยะต้องไม่เศร้าโศกต่ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจแต่ภายหน้าโอ้โหเสียงมันแห้งธรรมะของท่านภัยราะจริงๆ <c oughs> น่าฟังนะสำหรับท่านผู้รับฟังจะไม่ย้อนหลังแล้วเพราะว่าเทพนี่ถ้าสงสัยแล้วก็เข้ามีไว้ต้องการอยากจะฟังละเอียดไปเก็บไปสมบัติก็ได้ เมื่อวิทุระบัณฑิตแสดงจบลงแล้วก็ลงจากธรรมาทถ,ถาวายความเคารพแก่พระราชาพระราชาพร้อมไปได้วยพระราชาทั้งร้อยเอ็ดเสด็จกลับเข้าสู่พระราชนิเวทวิทุระบัณฑิตก็จะไปกับจะกลับยังเคหายของตนแต่ว่าปุณณกยักษ์ก็กล่าวว่าท่านต้องไปกับข้เจ้า เพราะว่าพระราชาพระราชทานท่านแก่ข้าพเจ้าแล้วท่านตกเป็นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นนายของท่านท่านจงปฏิบัติให้เป็นประโยชน์แก่เจ้านายของท่านวิสัยของบัณฑิตที่แท้จริงย่อมทําตนให้เป็นประโยชน์แก่เจ้านายของตนโอ้โห ฝ่ายวิทูรลบันดิกก็ตอบว่าดูก่อนมนันนบข้อนั้นนะครับว่าเจ้าทราบทราบดีอยู่แล้วแต่ว่าขอให้ท่านพักอยู่ในเรือนศึกษามันก่อนความจริงข้าพเจ้าได้ทาประโยชน์ให้แก่ท่านมากมายอยู่แล้วเพราะว่าข้าพเจ้านี้พูดความจริงเป็นประโยชน์แก่ท่านดูโดยที่ไม่เห็นแก่พระราชาทาให้ท่านได้ตัวข้าพเจ้าด้วยความจริง ไม่ใช่โดยอย่างอื่นฉะนั้นข้อนี้ท่านจงรู้เถิดว่าข้าพเจ้ามีคุณกกบท่านมากแล้วเพราะเหตุนั้นท่านจงยับยั้งอยู่ก่อนพอข้าพเจ้าได้สั่งสอนบทพัญญาไว้บ้างขอให้โอกาสกันบ้าง <c oughs> สำหรับปุณณกยักษ์ได้ฟังแล้วก็เห็นจริงคิดว่าบัณฑิตนี้พูดจริงแล้วก็เป็นคนมีคุณกรเรามากทีเดียว แม้หากว่าจะให้เราพักอยู่ก่อนสักเจ็ดวันหรือกึ่งเดือนก็เป็นการสมควรคิดแล้วจึงกล่าวว่าตามใจท่านเถิดท่านผู้เจริญท่านจงสั่งสอนบุตรพัญญาของท่านเถิดเผื่อว่าเมื่อท่านไปแล้วอยู่ข้างหลังจะได้มีความสุขพูดแล้วก็เข้าไปพักอยู่ในเรือนของวิุรบัณฑิตนั่นเอง สำหรับท่านวิทูรวันดิตได้การต้อนรับแก่ปุณณกยักษ์เป็นอันดีให้พักอยู่ในห้องโถงใหญ่อันสง่างามเพียรพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งปวงมอบนางบำเรอเร่งมอบนางบำเรอร่างงามดวเจ้เทพปกัญญาให้อยู่ปฏิบัตินวดฟันอย่างเพียงพอ มีให้มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องตลอดจึงการฟ้อนรำขับร้องและดนตรีเพื่อขับกล่องให้รื่มรมแล้วตนเองก็ไปหานางอนโนชาผู้เป็นพัญญาแล้วก็เรียกโุตินดาเข้ามาพร้อมกันเมื่อในผุ้คนในบ้านของธุรบัณฑิตผุกคนในบ้านของธุรบัณฑิตย่อมเต็มไปด้วยความเศร้าใจใเมื่อ เข้าให้เข้ามาประชุมพร้อมกันต่อหน้าบิดาด้วยใบหน้าอันอนองไปด้วยน้ำตาแม้ธุระบ,บัณฑิตเองก็ทนฝืนซืออื่นไม่ได้สวมกอดบุตรทินดาด้วยความอะไรเป็นอย่างยิ่งเพื่อตั้งสติเมื่อได้ตเมื่อตั้งสติได้แล้วยิงกล่าวว่าพระราชาได้พระราชทานตูวเราให้แก่มานบผู้ชนะเสกาเพราะการแพ้พนัน เราจะมีโอกาสอยู่ในบ้านนี้เพียงสามวันเท่านั้นเป็นนั้นว่าจะสั่งเสียต่อกันไปก็ไม่ไหวบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลาหมดพอดีมาเรื่องนี้น่าฟังนะน่าฟังจึงไม่มีการแทรกไม่มีการแซงอะไรมากแต่วันนี้เวลาหมดแล้วที่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ฉะนั้นก็จําเป็นจําใจต้องต้องจากกันก่อนขอบรรดาสาวพระคุองสมเด็จพปะิินวร์ผู้มีความใคร่ในธรรมได้โปรดยับยั้งชั่งใจไว้ฟังวันหน้าต่อไปสําหรับวันนี้ลาก่อนของความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี